ช่วงธันยเดช Kick Down กับปั๊ม-ธันยเดช
ขับรถต้องจับพวงมาลัยแต่หากอยากมีคนเอาใจ ต้องทำยังไงดีล่ะครับเนี่ยธันยเดช Kick Down ครับสัปดาห์นี้ผมยังคงอยู่ใน Toyota Yaris Cross นะครับหลังจากได้ดูเรื่องของภาพรวมรูปโฉมรูปลักษณ์กันไปแล้วสัปดาห์นี้จะมาพูดถึงสมรรถนะนะครับกับรถยนต์ BSUV Crossover 1.5 ลิตร Hybrid คันนี้ครับ
Yaris Cross คันนี้นะครับใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร Dual VVTi 91 แรงม้า คู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าครับ เมื่อทำงานร่วมกันครับจะให้กำลังสูงสุด 111 แรงม้า ซึ่งเครื่องยนต์ 1.5 ไฮบริดนะครับเมื่อลงถนนจริงเนี่ยอาจจะไม่ถึงขั้นแรงหลังติดเบาะนะครับ แต่บอกเลยครับว่า Yaris Cross คันนี้ถือว่ามีดีกว่าที่คิดนะครับโดยเฉพาะจังหวะ kick down และความประหยัดครับ
จังหวะ 80 ขึ้นไปถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยกดคันเร่งมิดลงไปเนี่ยก็ต้องบอกว่าใช้เวลาสักระยะนะครับราวๆ 8-9 วินาทีที่ผมทำได้นะครับก็ถือว่าเป็นรถเล็กแต่ว่าทำได้ 8-9 เนี่ยก็ถือว่าอาจจะต้องมีการเค้นเล็กน้อยนะครับแต่ก็ไม่ได้แย่อะไรจนเกินไปนะครับแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยสิ่งที่ประทับใจที่สุดหลังจากได้ขับมาราวๆ 5 วันเนี่ยก็คือเรื่องของค่าเฉลี่ย ในการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับค่าเฉลี่ยที่ออกมาจังหวะ kick down จังหวะมีการเร่งแซงอยู่เป็นระยะนะครับค่าเฉลี่ยออกมา 21.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับก็ถือว่าเป็นรถ 1.5 ไฮบริดที่ประหยัดน้ำมันมากพอสมควรนะครับกับ Toyota YarisCross คันนี้สนใจก็ไปลองทดลองขับแล้วก็ติดต่อตัวแทนจำหน่าย Toyota ใกล้บ้านคุณนะครับและนี่ก็คือธันยเดช Kick Down ในสัปดาห์นี้ครับ